อาสามันโค้66ประเด็น 35ตรวจสอบ40สัจจะ19 23อาสามันโค้65 เสา15ตรวจสอบ19 23
สัจจา564
สัจจะ564
25ครับ
เสา15ตรวจสอบ19 24
ขออนุญาตป6สจา564ทุ่งโพ15
2
31ครับพี่ พี่พล
ว่า
1 2 3 4 5แล้วก็16แดง
เต็มจอ
อยู่นี่ก็เต็มจอพี่ใช้โมบายเหรอหรือวิทยุมือถือ
โมบายตอนนี้กำลังออกเหตุอยู่
ที่ไหนพี่
ศาลเจ้าพ่อเสือ
ตอนนี้ใช่ไหมพี่รถอะไรกับรถอะไรอ่ะ
รับแจ้งว่า มอไซค์ แต่ จะอยู่ไหนวะทำไมไม่เจอ มันโค้ง65 564
ว2ครับ
ทางนู้นเจอไหมอ่ะทางนี้ไม่เจอเลย
ไม่เจอเหมือนกันครับพี่564บัคโค65
สอง
อยู่ข้างในเหรอพี่
เห็นมอไซค์จอดอยู่เมื่อกี้เลยถอยมาดู
น่าจะใช่ตรงนี้พี่เพราะว่าผมเห็นพวกเศษขวดอะไรแตกเต็มเลย
เมื่อกี้เห็น คน ก้มๆเงยๆอยู่เมื่อกี้เลยถอยมาดู คันข้างหน้าหรือเปล่า มอไซค์อ่ะคันนั้นเลย
สัจจาพระโค5
อาสามันโค65
ว10ที่เกิดเหตุครับ
90ที่เกิดเหตุ
พี่พลสวัสดีครับ
ครับ
ยืมวิทยุหน่อย
แน่นี่ไม่ สจาบันโค6
ภาษาบันโค66
ว10ที่เกิดเหตุครับ
ส10จูนเฮ1930
ไหนวะวิทยุ สัจจา564
สัจจะ564
15จักรยานยนต์ว40ด้วยตนเองครับผมบาดเจ็บไม่ประสงค์รอพอครับ
สอบแต่เพิ่มเติมอาสาสมัคร10ที่เนี่ย15จักรยานยนต์40ด้วยตนเองผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ประสงค์รอพออาสาสมัครหากการยกเลิกเป็น1931
ว่าแล้วทำไมโอ้โหไม่แจ้งบอส10 นาทีวะ
เอาแกขึ้นรถกระบะไปส่งหน่อยวะส่งให้บ้าน
ไปได้ไหมล่ะ
รถเก๋งเบียดมา ผมก็หลบ ผมก็เลยว่าเออ
ไปโรงพยาบาล
บ่ไอ้บ่
บ่ไปเนาะเมามันมานี่
บ่ไอ้เลิกงานมา
ได้กินเหล้าบ่
ก็
นิดนึง
นี่เนี่ย
โอเครู้เรื่อง ไม่ไปโรงพยาบาลหรอก กำลังจะแจ้ง ไหนวะวิทยุ สัจจา564
สัจจะ564
15จักรยานยนต์ว40ด้วยตนเองครับผมบาดเจ็บไม่ประสงค์รอพอครับ
สอบแต่เพิ่มเติมอาสาสมัคร10ที่เนี่ย15จักรยานยนต์40ด้วยตนเองผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ประสงค์รอพอ
ผู้ช่วยมาจากไหน เอ๊ะกล้องขึ้นแดงๆ เขาติดต่อญาติได้ไหมอ่ะ
กำลังโทร